ครับลูกค้าจาก บ้านทุ่งลุยลายนะครับอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมินะครับวันนี้มารับสมาชิก เข้าบ้านไปช่วยกันทำมาหากินนะครับทางร้านลีมอเตอร์โคราชก็ขอให้ลูกค้าเฮงเฮงรวยๆปังๆงานเยอะๆนะครับ เป็นลูกค้าต่อเนื่องนะครับเป็นลูกค้าต่อเนื่องของร้านลีมอเตอร์นะครับ ปีที่แล้วซื้อไปคันหนึ่งแล้วนะครับ คันเล็กนะครับปีนี้ก็เลยมาเอา เก็บเงินมาซื้อคันใหญ่ขึ้นนะครับ ซึ่งดีใจนะครับ ได้สินค้าไปแล้วแล้วก็ไปต่อยอดได้นะครับทางร้านลีมอเตอร์โคราชก็ดีใจกับลูกค้าด้วยนะครับก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆนะครับ นี่ครับไปจังหวัดชัยภูมินะครับ <laughs> ไปอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมินะครับ นี่ครับ เฮงๆรวยๆปังๆนะครับ สวัสดีครับจากร้านลีมอเตอร์โคราช